สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเกมลดราคาของ Nintendo Switch นะครับ ของ สัปดาห์นี้แล้วกันนะครับมาดูกันว่า มีอะไรบ้าง เราจะไม่เรียกว่าสัปดาห์สิ มันจะเป็น ช่วง week หนึ่งใช่ไหมก็สัปดาห์นั่นแหละ week หนึ่ง นะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับ เข้ามาที่ เกมลดราคานะครับ เกมลดราคาเกมแรก Tetris Effect นะครับ เหลือ 29.99 US นะครับ จาก 39.99 US นะครับ Cooking Simulator นะฮะ จาก 19.99 เหลือ 1.99 นะครับ ลด 90% เลยทีเดียวนะฮะ นี่ Mortal Kombat นะครับ ภาค 11 นะ ลด 75% จาก 49.99 เหลือ 12.49 US นะครับ Green Hell นะฮะ เอาตัวรอดในป่านะครับ ลด 75% เหลือ 6.24 US นะครับ จาก 24.99 นะฮะ Lego World นะฮะ ลด 80% เลยทีเดียวนะครับ เหลืออีก 4 วันเท่านั้นนะครับ จาก 29.99 เหลือ 5.99 นะครับ ลดเยอะทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ Lego Marvel Super Hero 2 นี่ผมซื้อไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าลดราคาเท่าไหร่ มันจะไม่เพิ่ม มันจะไม่โชว์นะฮะ แบบ Lego City Undercover นี่เช่นเดียวกันนะครับ เกมนี้ เป็นแนว Open World นะครับ แล้วนี่เกมตกปลานะครับ Ultimate Fishing นะครับ จาก 19.99 เหลือ 1.99 ลด 90% นะครับ Lego Jurassic World นะครับ ลด 75% นะฮะ เหลือ 9.99 US นะครับ Sonic Mania นะครับ 19.99 ลด 50% เหลือ 9.99 นะครับ Children of Morta นะครับ เกมนี้ได้คะแนนจาก Metacritic ไปนะครับ 80 นะครับ นี่ก็เลโก้ ฝั่ง DC นะครับ เป็นตัวร้ายนะครับ Nexomon ใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่า คล้ายๆโปเกมอนนะครับ ลด 35% นะครับ ฮบ ฮบ นะครับ ฮอป ลด 85% นะครับ จาก 19.99 เหลือ 2.99 นะครับ เกมนี้ เป็นเกมแนวผจญภัย แก้ไขปริศนานะครับ เดินไป ในที่กว้างนะครับ Golf Story นะครับลด 50% นะครับ คา3นะครับ Sonic Force เหลือ 9.99 US นะครับ Cat Quest นะครับ 2 เกมนี้มีภาษาไทยนะ จาก 14.99 เหลือ 6.74 นะครับ อันนี้ก็เป็นเลโก้อีกหนึ่งเกมนะที่ลดราคาเกมทนายนะครับ รู้สึกวันนี้จะได้ 3 ภาคเลยทีเดียวนะครับ Cartoon Network Battle Chess นะฮะ ลด 75% เหลือ 2.49 นะครับ เลโก้ ก็เหลืออีกหลาย หลายวันนะอีก 4 วัน Mara Summer in Mara เกมนี้เป็นเกมแนวปลูกผักสร้างบ้าน ตกปลา คล้ายๆ Harvest Moon และ Stardew Valley นะฮะ แต่ เขาจะสามารถนั่งเรือ ไปที่เกาะได้นะครับ ปลูกผัก อัปเกรดบ้านอะไรประมาณนี้ craft ของอะไรประมาณนี้นะฮะ เกมนี้ถ้าใครอยากเล่นนะฮะ ก็ลองหามาเล่นได้นะครับ อีก 2 วันเท่านั้นลด จาก 24.99 US เหลือ 9.99 US ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ เกมนี้ก็เกมรถแข่งครับ เกียร์ขับ นะครับ Unlimited นะ เกมรถแข่งจาก 14.90 เหลือ 2.98 นะครับ ลด 80% เลยทีเดียว นี่ ซาคูนาสกุนา เกมปลูกข้าว ลุย dungeon เหมือนเกมปลูกผักนะครับ ครับของอะไรประมาณนี้นะ เกมนี้ลด 30% นะครับ เกมนี้ก็ คนเล่นเขาก็บอกว่าสนุกกันนะครับ เกมนี้ Lego Ninjago The Movie นะครับ ลด 80% เกมนี้ยาว เล่นได้ยาวนะครับ Touchlight 2 นะครับ ลดราคา Yonder นะครับ เกมนี้ก็ เหมือนเกม ปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะครับ เหมือนกันนะฮะ คาบของอะไรประมาณนี้นะฮะตกปลา กึ่งกึ่งแนว Harvest Moon Story of Season นะครับ นี่ ไทโกะนะครับ เกมตีกลองลดเยอะมากเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ 80% เลยทีเดียวจาก 49.99 US นะครับ เหลือ 9.99 US นะครับ 6 วันนะครับ จะหมดเขตแล้วนะ Overcook นะครับ อันนี้รวมหมดทุกภาคเลยลด 40% อีก 19 วันหมดเขตนะครับ Sonic นะครับ ภาคแรกนะฮะ เหลือ 5.99 Dragon Ball Fighter Z นะครับ ภาคนี้ก็ลดราคานะ ผมซื้อไปแล้วไม่รู้ว่ามันลดเหลือเท่าไหร่นะ Moonlight นี่ก็เหลืออีก 12 วันนะครับ เกมนี้ คล้ายๆ Zelda หรือเปล่า ต้องลงไปตีของไปหาของ นะครับ ในเหมืองแล้วก็เอามาขายมาตั้ง เปิดร้านค้าขายของอะไรประมาณนี้นะฮะ Motor XGP 3 นะครับ เกม Motocross นะครับ ถูกมากลดเหลือ 90% ลด 90% นะครับ จาก 29.99 เหลือ 2.99 นะครับ ไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับ Roller Coaster นะฮะ เกมนี้ก็ สร้าง สวนสนุกใช่ไหม Garfield Kart นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมรถแข่งนะฮะ คล้ายๆ Mario Kart นะครับ เก็บของแล้วก็แกล้งเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ลอง หาซื้อมาเล่นได้ 5.99 เหรียญอีก 12 วันหมดเขตนะครับ Torchlight 3 นะครับ Ni no Kuni นะฮะ ลด 75% เหลือ 12.49 นะครับ Digimon Cyber Sleuth นะครับ ภาคนี้ได้ 2 ภาคเลยนะฮะ ลดจาก 49.99 เหลือ 19.99 นะฮะ อีก 6 วันลด 60% My Time at Portia นี่ก็เหมือนกันนะครับ เกม ปลูกผักสร้างบ้าน คราฟของ ขุดเหมือง ตกปลาทำได้หมดฮะ ต่อสู้นะครับ เป่ายิงฉุบต่อสู้กัน ชกกับเพื่อนบ้านนะฮะ หรือว่าจะจีบใครอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลดราคานะ น่าจะเป็น 7.49 นะ Jurassic World นะครับ เกมนี้สร้าง เมืองสร้างอาณาจักรของไดโนเสาร์นะครับ มีไดโนเสาร์หลายพันให้เราได้ วางไว้บน ที่ของ อาณาจักรของเขานะฮะ นี่เกมรถแข่งอีกหนึ่งเกมนะครับ Moto Ranch 4 นะครับ เกมนี้ก็ ลดถูกเลยนะ 86% นะ เหลือ 1.99 เอง ถูกมากเกมนี้ บาคุกัน นะครับ เกมนี้เป็นเกม ต่อสู้จากเกมการ์ตูนนะ นี่ก็เกมรถแข่งอีกเกมหนึ่งครับ ของ SpongeBob นะ ก็ลดราคา 50% อันนี้จะเป็นภาค 2 ใช่ไหม ก็มีหลากหลายเกมนะฮะที่ น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Monster Sanctuary นะครับ จับ มอนสเตอร์มาต่อสู้กันใช่ไหม แล้วก็วิวัฒนาการได้กึ่งๆโปเกมอนนะฮะ แต่เราจะเดินบุกตะลุย นะครับ Wizard นะครับ เกมนี้ก็ น่าเล่นเหมือนกันนะ เหลือ 6.39 US นะครับ Asterix Obelix XXL 3 นะครับ ลด 80% เหลือ 5.99 นะครับ เกมนี้ลงให้ทั้ง PS4 Xbox PC เลยนะครับ Nintendo Switch ก็ลงนะครับ Cat Quest ภาคแรกนะฮะ นี่ก็ภาษาไทยนะ ผมซื้อมาแล้ว ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ภาค 2 ก็ภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ หามาลองเล่นดูได้นะครับ ก็มีอีกหลากหลายเกมเลยนะครับ ที่น่าเล่นนะครับ นี่เกม Has Time หมวก แห่งกาลเวลาใช่ไหม ผจญภัยนะครับบนโลกแฟนตาซีใช่ไหม เกมหนอนยิงกันนะครับนี่สมัยเก่าที่เล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับ Dragon Ball Fighter Z นะครับ จาก 109.99 US ลด 82% เหลือ 19.79 ตัวนี้ก็จะได้ DLC เยอะมากเลยทีเดียวไม่รู้ว่าได้ครบหรือเปล่านะครับ แต่ก็ได้ DLC แถมมาด้วยนะฮะ The Flame in the Flood นะครับ เกมนี้ล่องแพไปบนเกาะเก็บของหาของเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ ต่อสู้กับพวกหมีพวกงูพวกสัตว์บนเกาะนะครับ เหลือ 3.74 US นะครับ อีก 12 วันหมดเขตนะครับ เกมนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ เกมนี้ Dodgeball นะครับ Dodgeball Academia นะครับ ก็จะเป็นการเล่น Dodgeball เก็บเลเวลนะครับ เดินไปจนภัยไปสู้กับเขาไปเรื่อยๆนะครับ เหลือ 19.99 US นะครับ Toss Up นะครับ เกมย้ายของรู้สึกว่าลดราคาเยอะที่สุดแล้วนะฮะ ที่ผมดูมาไม่รู้ว่าจะมีลดเยอะกว่านี้หรือเปล่า 80% จาก 19.99 เหลือ 3.99 นะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเพื่อไปดูนี่ My Hero One Justice นะครับ ภาคแรกนะฮะ เดคุนะครับ เกมนี้เป็นภาคแรก All Might นะครับ คนที่มีอัตลักษณ์นะครับ จะเอามาต่อสู้กัน ภาคนี้ ภาคแรกจาก 59.99 ลดเหลือ 9.59 US นะครับ 84% นะครับ เกมนี้ เป็นเกมการ์ตูนดังนะครับ มันจะมีภาค 2 ด้วยนี่ ช็อตเด็ดนะครับ One Piece Pirate Warrior 4 นะครับ ลด 70% เลยทีเดียวจาก 59.99 เหลือ 17.99 นะครับ อันนี้ภาคใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ลูฟี่ ไปเจอกับไคโดใช่ไหม มีเกียร์ 4 แล้วนะครับ เริ่มต้นจากอาราบาต้านะ เห็นเขาพูดกันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เล่น ผมก็ลังเลอยู่นะว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับ สำหรับ One Piece นี้นะฮะหนึ่งเกมที่อยู่ในใจนะครับ และอีกหนึ่งเกม Hope Farm Hopper Farm ใช่ไหม Hope Farm เป็นเกมคล้ายๆเกมในมือถือนะฮะ ที่เขาฮิตกันนะครับ เหลือ 1.99 นะครับ 62 บาทประมาณนี้นะฮะ ลาพารานะครับ เกมตกปลานะครับ เกมนี้ก็เหลือ 4.99 นะครับ Fishing Universe เกมนี้ก็เหลือ 1.99 แต่เกมบนน่าจะภาพสวยกว่านะครับ Power Ranger นะฮะ ลด 35% เหลือ 12.99 นะครับ Ocean Horn นะครับ เกมนี้ก็คล้ายๆ Zelda Awakening ใช่ไหมที่ เดินไปจนภัยนะครับ บนเกาะนะครับ ภาพอาจจะ มุมเฉียงทะแยงนิดนึง แต่ Zelda จะภาพ บนหัวเลยนะครับ นี่ Ocean Horn ภาค 2 นะครับ เกมนี้ก็คล้าย Zelda Breath of the Wild ออกแนวอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ มีให้เก็บ ของ อัพเลเวล Overcooked 2 นะฮะ เหลือ 29.09 US นะครับ มีหลากหลายเกมเทนนิสก็มีโยกาเลเล่นะฮะ เหลือ 7.49 นะครับ เป็นเกมมังกรเขียวบุกด่านคล้ายๆมาริโอนะฮะ จนภัยนะครับ มีหลากหลายเกมที่ให้ท่าน ได้เลือกชมนะครับ ได้เลือกซื้อหาเล่นกันบนโซน 1 US นะครับ ลดเป็นพันเกมเลยนะครับตอนนี้ ก็ต้องค่อยๆ เลือกดูดีๆนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็จะมีเกม หลากหลาย นะครับ สำหรับของเราก็จะมี อัปเดตให้เรื่อยๆนะฮะ เกมนี้จะเป็นเกมเปลี่ยนสีคล้ายๆเกมLimbo Inside อะไรประมาณนี้ แต่เขาจะเปลี่ยนแบบเป็น ใช้สีนะครับ เป็นการ แก้ไขปริศนานะครับ Puzzle ก็ลองหามาเล่นดูกันได้นะครับ นี่จะเป็นเกมแนวสยองขวัญอีกหนึ่งเกมนะครับ รู้สึกว่าจะได้ คำ วิจารณ์ค่อนข้างแย่นะฮะเกมนี้ เป็นภาคที่2ใช่ไหม หลายๆเกมเลยทีเดียวนะครับ ที่ลดราคา เราจะลงไปดูอีก เกมเรื่อยๆอันนี้ก็ ในคอส อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ คล้ายๆ XCOM นะครับวางแผน นะครับเกมวางแผน เป็นเกมหนังนะครับ G.I. Joe ก็ลดราคานะครับ เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะฮะ โซน1 US นะครับที่ลดราคาตอนนี้และนี่อีกหนึ่งเกมนะที่ผมสนใจอยู่ ระหว่าง One Piece Pirate Warrior 4 และกัปตันซึบาสะนะครับเป็นเกมฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเกมฟุตบอล กัปตันซึบาสะนะฮะว่า มันน่าเล่นแบบไหนนะครับ เป็นเกม ที่เล่นฟุตบอลไปแล้วก็มีท่าสูตรนะครับเกมนี้ น่าเล่นมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ฟุตบอลธรรมดานะเป็นการ์ตูนถ้าใครอยู่ในยุค 90 นะครับก็จะ เคยได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้แน่นอนใช้ความจุประมาณ 14.3 กิกะไบต์เล่นได้ทั้งหมด 1-4 คนนะครับเล่นข้างละ 2 คนนะครับ DLC ก็มีขายเต็มเลยนะฮะนี่ตัวละคร มากันเพียบเลยนะครับ มีหลากหลายตัวเหลือ 19.79 นะครับจาก 59.99 นะครับเกมของบันไดนะฮะเกมนี้ลด 67% อีก 6 วันเท่านั้นนะฮะจะหมดเขตนะครับ Dust Heaven เกมนี้เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Resident Evil นะครับ เป็นเกม อยู่ใน บ้าน โรงงานแล้วมีซอมบี้นะฮะ เหลือ 3.99 US นะครับผมว่าจะซื้อมาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อ The Escape 2 Game of the Year นะครับ ชุด bundle ด้วยตัวนี้ จาก 26.99 เหลือ 6.74 นะครับ A Night Quest เขาบอกได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Zelda นะครับเกมนี้ แต่คะแนนก็ไม่ สูงเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครอยาก เล่นเกมแนวเซลดาก็ลองกดมาดูก็ได้นะครับ ราคาถูกๆนะครับ แต่คุณต้องทำใจนะครับ เพราะว่า เกม ไม่ได้ดี สู้เท่า Zelda Breath of the Wild นะครับ นี่ก็เป็นเกม ลดราคา นะครับ ที่ วีคนี้เขา นำลดให้กับ คนที่เล่นโซน US นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ ตัวนี้บ้างนะฮะ เขาบอกว่าตอนนี้ ถ้าใคร ซื้อเกมนี้นะครับ นี่ Metroid มาใหม่นะครับ Diablo นะครับ Super Monkey Ball นะครับ นี่ Super Smash Bros นะครับ ถ้าใครซื้อช่วงนี้นะครับ ก็จะได้เหรียญทองคูณ2นะครับ เห็นไหมเขามีบอกอยู่ จะได้เหรียญทองคูณ2ผมเพิ่งซื้อตัวนี้ไป คาซุยะ นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีของ Kingdom Hearts มานะครับ นี่พวกนี้ที่ผมยังไม่ได้ซื้อไปนะฮะ ก็ยังเหลืออีก 4 ตัวนะ ถ้าใครซื้อก็จะได้เหรียญคูณ2เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู เกมขายดี นะครับ ว่ามีอะไรติดอันดับบ้างนะครับ อันดับที่1เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลย Metroid Dread นะครับ อันดับที่1แล้วก็เกม SpongeBob นะครับ Nickelodeon ใช่ไหม All Star Brawl เป็นเกม SpongeBob เต่านินจาอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อสู้กันเหมือน Smash Bros นะครับ Diablo อันดับ 3 นะครับ Super Smash Bros Ultimate อันดับ 4 Minecraft อันดับ 5 Undertale อันดับ 6 Among Us อันดับ 7 นะครับ ที่ 8 ก็เป็น Mario Kart 8 8 Deluxe นะครับ Stardew Valley อยู่อันดับ 9 นะครับ Tetris Effect Connected อยู่อันดับ 10 Super Monkey Ball Banana Mania นะครับ อยู่อันดับ 11 นะครับ Castlevania Collection นะครับ ภาค Game Boy ภาคอะไรประมาณนี้ อยู่อันดับ 12 Limbo อันดับ 13 Animal Crossing New Horizon อันดับ 14 นะครับ Cooking Simulator อันดับ 15 Hades Hades แล้วแต่ใครจะเรียกนะอยู่อันดับ 16 อันดับ 17 Mortal Kombat 11 นะฮะ แล้วก็อันดับ 18 Wario นะครับ เกมใหม่นะครับ อันนี้ Castlevania Collection นะครับ อันดับ 19 Thief Simulator นะครับ เกมโจร อยู่อันดับ 20 FIFA 22 นะครับ อยู่อันดับ 21 Civilization นะครับ อยู่ที่อันดับ 22 Overcooked 2 อันดับ 22 Lego World อยู่อันดับ 24 Super Monkey Ball Digital Deluxe Edition นะครับ อยู่ที่ 25 Super Mario 3D World Bowser Fury อันดับ 26 นะครับ Disco Elysium นะครับ อยู่อันดับ 27 Super Mario Party นะฮะ อันดับ 28 Zelda Breath of the Wild นะครับ อยู่อันดับ 29 แล้วก็ Cuphead อันดับที่ 30 นะครับ นี่ก็เป็นเกมอันดับขายดีโซน US นะครับ ถ้าใครได้ดูแล้วลองดูนะฮะว่าตอนนี้มีเกมอะไรที่คุณสนใจอยู่บ้าง ที่ผมสนใจก็จะมี Zelda นะฮะ กับซูบาสะนะครับDying Light นะครับ จะเป็นแบบ cloud version นะ ให้เราได้เล่นนะครับ Sekiro นะครับ เกมที่จะกำลังจะเข้ามานะฮะ รอดู ก็มีหลายเกมเลยทีเดียวนะครับ ที่จะเข้ามาใหม่ โซน 1 US นะครับ แต่บางเกมนะฮะจะมีภาษาไทยเท่านั้น แต่ถ้าเกมส่วนใหญ่ Fatal Frame ก็จะมาแล้วนะฮะ บางเกมส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาษาไทยต้องไปอยู่โซนเอเชียนะครับ โซนญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะฮะ อย่างเช่น One Piece อย่างนี้นะฮะ ถ้าซื้อโซนญี่ปุ่นก็จะได้ภาษาไทยด้วยนะครับ Dragon Ball ก็จะได้ภาษาไทย นี่ Mario Party Superstar ก็จะมาใหม่นะครับ World War Z นะครับ ก็จะมาใหม่ Just Dance 2022 ก็จะมาใหม่นะครับ Blue Reflection อ่านผิดต้องขออภัยนะ Smurf Mission Village Relief Pokemon Shining Pearl แล้วก็ Pokemon Diamond นะครับ จะมาใหม่ Pokemon Legend Arceus Mario Rabbids Sparks of Hope นะครับ ก็จะมาใหม่นะ นั่นก็เป็นเกมบนโซน US นะครับ ถ้าใครสนใจเกมลดราคานะฮะ ก็ลองมาดูได้นะฮะ นี่ Crysis ก็มาลงแล้วนะ ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 Trilogy ภาค 2 ภาค 3 นะครับ ถ้าใครสนใจเกมลดราคาก็ลองมาดูได้ที่โซน US แบบดิจิตอลดาวน์โหลดนะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Gig Channel ด้วยนะ จะมีคลิปให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ